ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเล่นระบบหลัง3ปีอีกหลายปีเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามิดฟิลด์คู่กลางของระบบนี้สำคัญที่สุด และตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวแบบหนาหูมากๆเลยกับคาร์ลอส บาเรบ้าที่อาจจะซื้อในเดือนมกราที่จะถึงนี้เลย หรือว่ารอจบซัมเมอร์ก่อน แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราเนี่ยกำลังจะได้คาร์ลอส บาเรบ้าที่ดูจะเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นในระบบมิดฟิลด์คู่กลางของหลัง 3 ได้ แต่อีกคนหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยได้พูดถึงกันเลยว่า แล้วคาร์ลอส บาเรบ้าเนี่ยควรจะจับคู่กับใคร แล้วตัวละครวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ มันน่าสนใจจริงๆ แล้วก็เราไม่เคยเห็นข่าวเขามาก่อนแหละทุกคน แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่อนาคตเราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าคนคนนี้เนี่ยก็น่าสนใจในมุมมองของผม คนคนนั้นจะเป็นใครเนี่ยมาฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเป็นเพื่อนใหม่กันอยู่แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เข้าเนื้อหากันเลย คาร์ลอส บาเรบ้าเนี่ยทุกคนก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแหละในเดือนมกราเนาะไม่ก็ซัมเมอร์นะครับก็ต้องไปรอดูว่าเรื่องค่าตัวเนี่ยจะสู้สโมสรอื่นที่จะมาแย่งชิงคาร์ลอส บาเรบ้าได้หรือเปล่า แต่ฝั่งของใจนักเตะเนี่ยเขามายูไนเต็ดอยู่แล้วแหละเรื่องนี้เราเลยไม่ต้องไปกังวลมาก แต่เดี๋ยวมันต้องมาดูอีกทีนึงว่าแล้วฟอร์มการเล่นของยูไนเต็ดหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงมันจะย่ำแย่แค่ไหน แล้วบาเรบ้าจะมีใจอยู่กับยูไนเต็ดอีกไหมจนถึงตอนนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าชัดๆว่าทั้งบาเรบ้าเองเนี่ยก็อยากมายูไนเต็ดและยูไนเต็ดก็อยากได้บาเรบ้าเพียงแค่ไบรตันในตลาดก่อนหน้านี้ที่มันไม่ลงตัวกันนะครับก็เลยไม่เกิดดีลนี้ขึ้น แต่เรื่องบาเรบ้าเนี่ยก็ให้เข้าใจตรงกันแหละว่านี่คือเป้าหมายหลักเป็นเป้าหมายแห่งอนาคตของยูไนเต็ดใช้ได้อีกนานแสนนานแล้วก็เป็นตัวหลักยืนระยะยาวๆ นั่นก็คือคาร์ลอส บาเรบ้า แต่มิดฟิลด์คู่กลางคู่กันกับเป็นคู่หูกับคาร์ลอส บาเรบ้าเนี่ยเราจะเป็นใคร ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็คงมองว่าคงจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสหรอ หรือจะเป็นคอบบี้ไมนูใช่ไหมครับ ที่เป็น squad เดิมอยู่นะปัจจุบัน คือคาร์ลอส บาเรบ้าเนี่ยเขาคงมาเล่นตรงคาซิมิโร่นะ แล้วก็คงมาเล่นตรงมาเนล อูกาเต้ แล้วคู่บาเรบ้าในอนาคตของเราเนี่ย คือผมอยากจะตัด choice แรกให้ทุกคนเลยนั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดส ผมมองว่ากัปตันทีมของเราเนี่ยอาจจะอยู่เต็มที่กับทีมเราเนี่ยก็น่าจะเป็นซีซั่นนี้และซีซั่นหน้าน่าจะแค่นั้นเผลอๆเนี่ยอาจจะจบซีซั่นนี้เนี่ยบรูโน่ก็อาจจะย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียเลยก็ได้ที่มี plan เนี่ยจะไปอยู่แล้วนะครับอาจจะไปเล่นร่วมทีมกับพี่ใหญ่อย่างคริสเตียโน โรนัลโดส่วนคอบบี้ไมนูเนี่ยด้วยความที่โอกาสในการลงเล่นในซีซั่นนี้มันน้อยลง ผมไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของคอบบี้ไมนูเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง มันจะฟื้นฟูมาได้ไหม แล้วก็อยากจะมาเบียดแย่งพื้นที่ตรงนี้จริง ๆ หรือเปล่า จะเป็นคู่กลางในอนาคตคู่กับบาเรบ้าหรือเปล่า อันนี้เป็นเมื่อเครื่องหมายคำถาม ส่วนรายชื่อที่ไม่ใช่ผู้เล่นยูไนเต็ดนะตอนนี้ที่เคยมีข่าวเนี่ยเป็นช่วงตลาดซื้อขายนักเตะก่อนหน้านี้นั่นคือรายของอดัมวอร์ตัน อดัมวอร์ตันเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่านี่คือผู้เล่นแห่งอนาคตเหมือนกันเป็นผู้เล่นที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีแล้วก็สกัดกั้นก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เซนส์บอลความเข้าใจบอลนี่คืออัจฉริยะคนหนึ่งของโลกลูกหนังเลยก็ได้ในอนาคตอะนะแล้วก็มีทีมที่จ้องตาเป็นมันตอนนี้อยู่นั่นก็คือเรอัลมาดริดที่อยากได้เจ้าตัวเหลือเกินนะครับก็กำลังจะอยากกระชากตัวออกจากคริสตัลพาเลซซึ่งแมนยูดูสนใจนะแต่การที่อดัมวอร์ตันต้องมาคู่กับบาเรบ้าเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าผู้เล่นทั้งสองคนนี้เนี่ยต่างที่จะถนัดเท้าซ้ายทั้งคู่เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าเราคงตัด choice อดัมวอร์ตันไม่ได้ แต่รายชื่อใหม่ที่ผมอยากจะมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้เนี่ยพูดแล้วก็ตื่นเต้นนะครับโอเคละจากแหล่งข่าวเนี่ยผมว่ามันเป็นแหล่งข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่หรอกแต่มันไม่เป็นไรทุกคนบนโลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วผมเนี่ยที่เป็นแฟนแมนยูเนี่ยผมก็อยากมโนอยากจะทำให้ทีมทีมนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วรายชื่อนี้ไม่เคยอยู่ในหัวของผมเลยแต่ว่าบังเอิญวันนั้นทำข้อมูลแล้วก็เจอรายชื่อนี้ขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะ work แล้วมันน่าจะเจ๋งมากๆด้วยนะครับถ้ามันเป็นคนนี้จริงๆอะนะ คนคนนั้นนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมครับ จริงๆเนี่ยเมื่อวานหรือว่าเมื่อวานซืนเนี่ยมันจะมีข่าวคราวเบาๆที่มันเป็นข่าวแบบ ข่าวประโคมอ่ะอาจจะเป็น fake news ด้วยก็ได้นะผมก็ไม่รู้แต่ว่าพอมันเป็นชื่อของจูดเบลลิงแฮมซึ่งในเนื้อข่าวที่มันอาจจะเป็น fake news หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันพูดขึ้นมาว่าจูดเนี่ย พูดถึงการปรับตัวในประเทศสเปนนะครับว่าตอนแรกก็ลำบากแต่ว่าด้วยความที่เขาปรับตัวเร็วเนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าใจกับลาลิก้าสเปนเรียบร้อยกับเรอัลมาดริดแล้วก็มีนักข่าวถามเพิ่มเติมอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะทุกคนนะเนี่ยว่าแบบ แล้วมีโอกาสจะกลับอังกฤษไหมนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กนะก็ต้องมารอดูว่าอนาคตจะมีโอกาสหรือเปล่า ออกตัวก่อนว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคำพูดนั้นว่าจริงไม่จริงเท่าไหร่แต่สนใจก็เพราะว่าตัวละครอย่างจูดเบลลิงแฮมเนี่ย เขาเหมาะสมหรือเปล่ากับการมายืนตรงนั้นแทนบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วจับคู่กับคาร์ลอสบาเรบาผมก็นั่งทำข้อมูลว่าเฮ้ยถ้าผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังเนี่ยแสดงว่าคู่บาเรบ้าเนี่ยมันจะต้องดูเหมาะสมนะไม่ใช่แบบมีข่าวแล้วมาพูดนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอเป็นจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมันเหมือนผมไม่ได้เคยไปดู ไม่เคยไปตั้งใจว่าจะเป็นจูดมาก่อนเพราะว่าจูดเนี่ยด้วยการที่ย้ายไปด้วยค่าตัวระดับสถิติเลยไปเรอัลมาดริดเนี่ยแล้วการย้ายกลับมาอังกฤษเนี่ยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าจูดย้ายไปมาดริดตอนอายุยังน้อยแล้วผมก็มองว่าจูดก็คงไม่ลงหลักปักฐานกับมาดริดนานขนาดนั้นด้วยความที่เขาไปตั้งแต่อายุยังน้อยแช่อย่างนี้ละกันผมก็เลยคิดว่าจูดคนอังกฤษโดยกำเนิดมันก็มีโอกาสสูงที่เขาก็คงอยากจะมาแข่งขันบนลีกระดับท็อปของโลกอย่างพรีเมียร์ลีกแหละโอเคแหละเรอัลมาดริดเนี่ยคือเจ้ายุโรปแต่ว่าการแข่งขันในลีกอย่างลาลิก้าสเปนมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าพรีเมียร์ลีกเนาะแล้วพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่มันดุเดือดเข้มข้นแบบทุกๆสัปดาห์ดังนั้นผมว่าความตื่นเต้นแบบนี้เนี่ยมันดึงดูดผู้เล่นระดับโลกได้ แล้วจูดเบลลิงแฮมสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยทุกคนผมว่าเรารู้จักจูดกันอยู่แล้วเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะจูดเบลลิงแฮมก็เคยมีข่าวหนาหูกับลิเวอร์พูลช่วงที่เขากำลังจะย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ย้ายไปเรอัลมาดริด ซึ่งจูดเนี่ยทุกคนหนึ่งเลยนะเขาเป็นคนที่ มีพลังงานตลอดเวลาเป็นคนที่แข็งแรงตัวใหญ่เล่นเกมรับเนี่ยผมว่าดีถึงขั้นดีมากซะด้วยซ้ำแล้วก็ที่เขาเป็นจุดเด่นของเขาจริงๆเลยคือทักษะความสามารถเฉพาะตัวคือความสามารถเฉพาะตัวของจูดเบลลิงแฮมนี่คือสุดติ่งจริงๆคือถ้าคนได้ดูการเฉิดฉายของเขากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะแล้วก็ช่วงเรอัลมาดริดช่วงที่เขา peak ๆแบบที่ไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บเนี่ยคือบอลติดเท้ามากแล้วก็เอาบอลยากมากๆจากเขาแบบมันไม่มีทางปล่อยบอลได้ง่ายเลยจูดเนี่ยคือเป็นคนที่ความสามารถเฉพาะตัวรอบด้านแอสซิสต์ได้ยิงไกลได้ที่สำคัญคือพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจูดสามารถทำได้หมดเลยรังสรรค์เนรมิตได้ทั้งหมดแอสซิสต์ก็ได้ยิงก็ได้เปิดก็ได้คือทำได้หมดเลยผู้เล่นคนนี้แล้วผมรู้สึกว่าพลังงานของจูดร่างเขาตัวใหญ่เนี่ยมันจะสามารถ cover พื้นที่แดนกลางแล้วน่าจะทำงานร่วมกับคาร์ลอสบาเรบ้าได้แบบเป็นปลีเป็นขุย จูดเบลลิงแฮมอาจจะไม่ต้องลงไปเล่นเกมรับมากขึ้นการไล่ล่าปล่อยให้เป็นเรื่องของคาร์ลอสบาเรบ้าแต่จูดจะเป็นตัวรังสรรค์เกมแดนบนคอยจ่ายบอลซ้ายจ่ายบอลขวาเปิดบอลแนวลึกเปิดบอลตัดหลังลายจูดเบลลิงแฮมสามารถทำเรื่องนี้ได้ให้กับยูไนเต็ดแน่นอนนี่คือสายมโนเลยนะทุกคนเราลองคิดภาพง่ายๆว่าอนาคตอันใกล้ยูไนเต็ดอาจจะประสบความสำเร็จในช่วงระยะสั้นๆของซีซั่นนี้โดยการมีโค้ชอย่างรูเบน อโมริมเนี่ยยังคงยืนเป็นกุนซือต่อไปแล้วก็ยึดมั่นในการเล่นหลัง3แล้วมีจูดเบลลิงแฮมจับคู่กับคาร์ลอสบาเดบ้าในระบบ 3-4-2-1 ผมว่ากองกลางเราจะดูดีมากๆเลยทีเดียวแล้วเราจะทำให้การขับเคลื่อนเกมในแดนกลางเนี่ยมันจะสนุกมากกว่าเดิมแล้วคู่แข่งเนี่ยผมว่ามีหวาดระแวงมีหวาดกลัวแน่นอนกับการยืนคู่กันของจูดเบลลิงแฮมกับคาร์ลอสบาเดบ้า ซึ่งเป็นคู่ที่ผมอยากได้นะแต่สุดท้ายเนี่ยอนาคตมันอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างที่บอกบนโลกฟุตบอลทุกอย่างมันเป็นไปได้แล้วการมีชื่อจูดเบลลิงแฮมผมก็เลยเรียกว่าดีแล้วนะที่มีขึ้นมาผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวแบบนี้มาแลกเปลี่ยนกับทุกคนว่าถ้าเป็นจูดผมเอานะแล้วทุกคนล่ะอยากได้ไหมคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเรามามโนเรามาเพิ่มพลังกันหน่อยเรามาจินตนาการกันหน่อยถ้าในเมื่อจะยึดมั่นหลัง3แล้วเนี่ยขอให้กลางคู่มันดีแล้วกันขอให้มันดีที่สุดก็พอนะซึ่งถ้าเป็น2คนนี้ผมแฮปปี้สุดๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ฟังคลิปนี้จนจบนะใครที่ ฟังจบแล้วก็ฝากกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับผมได้ในใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะคนละ1ไลค์นะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ